สวัสดีครับ พ้อกันช่วงสายๆ นะครับ กับช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ ช่องคนมักม่วน ช่อง Fc หมอลำนะครับ สำหรับมื้อนี้ว่างเว้นภารกิจในช่วงสายๆ นะครับ ถ่ายคลิปเว้าจากับพี่น้องนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวของหมอลำไอดอลนะครับ น้องๆ ทั้งห้าคนที่เข้าสู่รอบบันทึกเทปนะครับ น้องเล็ก น้องไฮ แล้วก็เบบี้ น้องหมิว แล้วก็เมวิภาเนาะ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้นะครับ ติดตามข่าวสาร มีศิลปินใหม่เข้ามาร่วมชายคาของหมอลำเพชรลำเพลินอีกคนหนึ่งนะครับ น้องโลโก้ว่าซั่น แต่ว่าท่านได้ติดตามความเป็นไปเป็นมาของน้องนะครับ สำหรับน้องโลโก้ก็ได้ ก็คือเพิ่งเห็นมื้อคืนนี่แหละครับ เพิ่นมาไลฟ์สดทางกับช่องหลักของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ โอ้ แฟนคลับ Fc ก็ให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ประมาณเกือบ 2,000 นะครับ เขาเบิ่งไลฟ์สด เบิ่งความชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวย่อยๆ นะครับ แสดงเจตนาว่าโลโก้เพชรลำเพลินแน่นอนว่าซั่น น้องมาจากสาวน้อยนะครับ น้องลงมาจากสาวน้อย ว่าไปร่วมหมอลำสาวน้อยอยู่ 4 เดือนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็จะได้ไปตามเบิ่งสตอรี่เรื่องราวของน้อง แล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆ นำนะครับ รวมไปถึงคนอื่นๆ ที่อาจจะเข้ามาสู่ชายคาของหมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนในฤดูกาลที่ 4 แล้วก็ฤดูกาลแรกของเสียงสะออนนะครับ ส่วนที่จะเว้ามื้อนี้ก็คือเกี่ยวกับหมอลำไอดอลนะครับ ห้าคนที่เข้ารอบไปแล้วนะครับ ซึ่งก็แสดงความดีใจกับน้องๆ ครบทั้งห้าคนไปแล้วนะครับ เฮาก็ยินดีกับน้องๆ เนาะ ที่เพิ่นประสบความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ สำหรับการออดิชั่นนะครับ เล็กธนกิจ ฮายปนัดดานะครับ หมิวณัฐพร เบบี้กนกวรรณ รวมไปถึงเมเมวิภานะครับ มามืด ก็แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นนะครับ มีจุดเด่น มีจุดขายแตกต่างกันไปนะครับ อยู่ที่ว่าไผอาจจะดึงศักยภาพออกมาได้หลายนะครับ ในช่วงที่มีการประกวดนะครับ บ่ฮู้ว่าหลักเกณฑ์หรือว่าในการตัดสินจะเป็นแบบใดนะครับ ก็รอไปเบิ่งนะครับ รอไปเบิ่งให้กำลังใจน้องๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบบันทึกเทป ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ร่วมกันเบิ่งคลิปซอยๆ กันนะครับ ให้กำลังใจน้องๆ นะครับ น้องๆ ก็จะได้มีกำลังใจในการถ่ายทอดนำเสนอ ร่วมแข่งขันนะครับ แต่ว่าจุดเด่นจุดขายของแต่ละคนก็คือว่าไปเข้าตาของกรรมการแล้วก็รวมไปถึง Fc ที่เบิ่งรายการหมอลำไอดอลนะครับ จั่งน้องฮายปนัดดาก็ในความคิดส่วนตัวก็น้องก็ฉายแววมาตั้งแต่ช่วงที่ฤดูกาลนี้แหละครับ ฤดูกาลของที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นๆ มีรายการหมอลำเฟสติวัลนะครับ น้องก็ได้รับการจับตามอง มีซิงเกิลน้ำตากู่ที่ภูทับเบิก ถือว่าเป็นหนึ่งในสามของศิลปินเพชรลำเพลินที่ออกซิงเกิลในฤดูกาลที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงได้รับการจับตามองจากกูรูหมอลำนะครับ คอหมอลำที่เพิ่นเว้าถึงเว้าหานะครับ เสียงร้องเสียงลำ รวมไปถึงรูปร่างหน้าตานะครับ ความสดใสน่ารัก ความขี้ดื้อเอนเตอร์เทนนะครับ หน้าเวที มีความ เขาเอิ้นว่าความขยันในการแกะเพลงนะครับ บ่เคยขาดซ้อม ซึ่งโจทย์ที่โค้ชเพิ่นให้มา ผมคิดว่าน้องน่าจะทำผลงานได้ออกมาได้ดีนะครับ น้องน่าจะตีโจทย์แตกนะครับ แล้วก็ขยันในการท่องกลอนลำนะครับ เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับ แต่ว่าเอกลักษณ์จุดขายก็ต้องเบิ่งว่าจะนำเสนอในลักษณะแบบใดนะครับ เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับ เป็นอีกผู้หนึ่งที่น่าจับตามองสำหรับการแข่งขันรอบนี้นะครับ ด้วยความคิดว่าโจทย์แต่ละอย่าง การบ้านแต่ละอย่างที่โค้ชให้มา คิดว่าน้องทำได้นะครับ บ่ว่าจะลำสังวาสใด หรือว่าจะเป็นเพลงอินดี้ เพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ ลูกทุ่งหมอลำ คิดว่าน้องบ่ยากสำหรับน้องนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนขยันนะครับ ส่วนเล็กธนกิจก็คือตามที่เบิ่งนะครับ ด้วยเอกลักษณ์จุดขายก็คืออาจจะไปถืกตาต้องใจของ Fc ที่เพิ่นมักหนุ่มรูปหล่อหุ่นดี หน่วยก้านดีนะครับ ฟ้อนเก่ง ลำ การลำนี่ก็น้องก็เป็นผู้หนึ่งในการขยันในการฝึกซ้อมร้องเพลงตามที่เบิ่งคลิปของน้องนะครับ บวกกับรูปร่างหน้าตาหน่วยก้านนะครับ ซึ่งก็ธรรมดาครับของคนเฮาเนาะ เบิ่งกันก็เบิ่งที่หน้าตาก่อน โอ้ คือหล่อ คือหุ่นดี คือเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้ก็เบิ่งนะครับ อันนี้คือจุดขายนะครับ จุดขาย แล้วก็การฟ้อนของน้องครับ คือว่าเฮ็ดได้เป็นตานั่นอยู่ครับ เป็นตาฮักอยู่ เพราะว่าธรรมชาติของผม ผมก็จะบ่ค่อยมักเบิ่งผู้ชายปานใด <laughs> ธรรมชาติเนาะ ผมก็มักเบิ่งผู้หญิง ผู้หญิงเพิ่นก็มักเบิ่งผู้ชาย หรือว่าสาวสอง หรือว่าหยังก็สิค่อนข้างที่มักเบิ่งผู้ชายเป็นธรรมดาครับ ธรรมดาล่ะครับ มันเป็นปกติของมนุษย์ ผมก็สิมักเบิ่งผู้หญิง เบิ่งคนความน่ารัก ความเป็นตาเอ็นดูนะครับ ซึ่งแต่ว่ากับน้องเล็กนี่ผมก็เบิ่งแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นน้องแสดงออกก็คือว่าชื่นชมนะครับ ชื่นชมในการฟ้อน การรำ การยิ้มแย้มแจ่มใส การเป็นคนเว้าน้อย มีเสน่ห์นะครับ น้องเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็การร้องการรำก็บ่แม่นจะขี้ร้ายเลยนะครับ บ่แม่นว่าจะบ่ผ่านนะครับ บ่แม่นว่าจะบ่ผ่าน น้องก็เก่งนะครับ สตอรี่เรื่องราวก็น่าสนใจนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ว่าจุดขายของน้อง น้องจะนำเสนอออกมาให้ถืกตาต้องใจแฟนคลับ FC คอหมอลำที่เบิ่งรายการหมอลำไอดอลบ่นะครับ คิดว่า FC เพิ่มเข้ามาหลายแน่นอนนะครับ สำหรับทั้งห้าคนนะครับ รวมไปถึงน้องเล็กธนกิจพร้อมนะครับ เผลอๆ จะได้แม่ฮักกำลังหลาย ซึ่งจากแม่ฮักเพิ่นกำลังหนักอยู่แล้ว เผลอๆ อาจจะมี <laughs> สายเปย์เข้ามาอีก เอา เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ เบบี้กนกวรรณนะครับ เบอร์ที่ 3 กับสายเอนเตอร์เทนนะครับ อาจจะบ่ได้ทันได้เห็นผลงานของน้องที่อยู่กับเพชรลำเพลินปานใดนะครับ ไปตามสตอรี่เรื่องราวเก่าๆ แล้วก็เห็นมื้อหนึ่งนะครับ มื้อที่ผูกแขนนั่นครับ ถือว่าเป็นสายเอนเตอร์เทนนะครับ แนวเดียวกับดิวจิต แนวเดียวกับ อีหยังก็ไอ้ใหม่พัชรีจังซี้ ก็ถือว่าน้องก็คงจะพรีเซนต์เจ้าของไปในลักษณะนี้ เพราะว่าเป็นจุดขายของน้องนะครับ เป็นคนที่สายม่วน สายเอนเตอร์เทนนะครับ จวดจาดฟาดบึ้มนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมของวงการนะครับ ก็คิดว่าถือว่าน้องมีโค้ชนะครับ น้องทำการบ้านตามที่เบิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นเลือกเพลงเลือกหยังต่างๆ เนี่ย น้องเป็นคนทำการบ้านที่ดีนะครับ คนต่อมาก็หมิวณัฐพรนะครับ ด้วยแก้วเสียงนะครับ ด้วยความที่เคยเป็นนักร้องสายประกวดมาก่อนนะครับ กับมากความสามารถนะครับ น้องหมิวณัฐพร ซิงเกิลมื้อนั้นสิมีบ่ก็ใส่เสียงเรียบร้อยนะครับ รอปล่อยนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นปีทองของหมิวณัฐพรก็ได้นะครับ องค์ประกอบของน้องครบนะครับ มียูทูบเบอร์ มีช่องยูทูบทำให้ซอยผลักดัน ซอยนำเสนอนะครับ มีแม่เป็นโค้ชที่ดีนะครับ ตัวน้องขยันในการพรีเซนต์นะครับ บวกกับคุณภาพเสียงร้องเสียงรำนะครับ แก้วเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เสียงใสกิ๊กกังวานนะครับ อายุยังน้อยนะครับ อายุยังน้อย แล้วก็การแสดงของน้องก็ถือว่าเก่งนะครับ เอนเตอร์เทนก็ได้ ร้องใส่เสียงก็ได้นะครับ ถือว่าครบนะครับ ครบ น้องหมิวณัฐพรน่าจับตามองนะครับ หลายๆ คนเว้านะครับ หลายๆ คนเว้า หลายๆ ช่องยูทูบซอยกันโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็บวกกับความสามารถของน้องเองนะครับ คิดว่า น่าจับตาอีกคนหนึ่งนะครับ ที่แรกคาดการณ์ว่าเจออยู่สายแข็ง พอเข้าไปแล้วก็คือว่าล่ะนะครับ พอเข้าไปแล้วกับ โอ้ จั่งใดกระแสไปในทางบวกอยู่แน่นอนนะครับ ทุกๆ คนนั่นแหละครับ มีกำไรจากรอบต่อไปแน่นอน คนสุดท้ายนะครับ มามืดมาแรงน้องเม เมวิภา จริงๆ แล้วผมบ่สงสัยในความสามารถนะครับ ของน้องเม เพราะว่าผมเห็นอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าบ่คิดว่าน้องจะไปประกวดนะครับ ซึ่งน้องก็ตัดสินใจช่วงที่มีการประกาศให้เสริมเนาะ ให้เสริม ให้สมัครเสริมได้ ซึ่งพอไปแล้วก็คือว่าบ่คิดว่าน้องจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ ว่าด้วยความนิ่ง ด้วยความเก๋าเวทีนะครับ ด้วยความสามารถที่น้องมีอยู่ น้องก็บ่ตื่นเต้น ถึงแม้ว่าจะมีเกี่ยวกับว่าอาจจะฉุกละหุกในการสมัครแน่นะครับ อาจจะมีงานแสดงก่อน แล้วก็มีงานของผูกคอต่อแขนของเพชรลำเพลินนำนะครับ มันหลายองค์ประกอบ คิดว่า โอ้ เป็นจั่งใดเนาะนะครับ แต่ว่าน้องทำออกมา ออกผลงานออกมาได้ดี แล้วก็นิ่งนะครับ เก๋า เบิ่งแล้วแบบว่าเบิ่งแล้วเนียนตานะครับ การตอบคำถาม การอันนั้นนะครับ ถือว่าบ่เก้อเขิน บ่ตื่น บ่เก้อเขิน ตอบนิ่งๆ บ่สั่นเครือนะครับ สีหน้าแววตาแสดงออกถึงความมั่นใจ การฟ้อนการรำ นำเสนอออกมาได้แบบนิ่งๆ นะครับ แต่ว่าที่แรกคิดว่าน้องจะตื่นเนาะ สุดท้ายก็คือทำออกมาได้ดี แล้วก็ได้รับการเลือกนะครับ จากโค้ชทั้งห้าคนนะครับ ต่อไปก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ในการ เขาเอิ้นว่าแข่งขันนะครับ รอบต่อไปนะครับ สำหรับห้าศิลปินของหมอลำเพชรลำเพลิน ว่าวันที่ 20 นี่เพิ่นจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ก็บ่แน่ดอกครับ อาจจะมีการให้น้องๆ ศิลปินทั้งห้าคนมาโชว์ความสามารถ ซึ่งคันแม่นจั่งผมก็คิดว่า โอ้ คือตอนนี้มันกระแสมันมาทางหมอลำไอดอลนะครับ มันมาทางหมอลำไอดอลหลาย ทุกๆ คนกระแสเกิดจากหมอลำไอดอลเบิดนะครับ หลายคนนะครับ จั่งน้องๆ ศิลปินที่เขาคุ้นเคยนะครับ ทั้งน้องเชอรี่ น้องอองฟองจั่งซี้ ก็กระแสเกิดจากหมอลำไอดอลพร้อมนะครับ รวมไปถึงน้องเล็ก ธนกิจ น้องฮาย ปนัดดา เบบี้ กนกวรรณนะครับ แล้วก็หมิว ณัฐพรนี่ก็คือว่า น้องเมวิภานี่ก็คือว่าเริ่มขยับขึ้นนะครับ เริ่มขยับขึ้นในการที่แฟนคลับ FC ได้มาเข้ามาติดตาม มาเบิ่งผลงาน มารอชมนะครับ รอให้กำลังใจ นะครับ เอาลุ้นกันต่อไปนะครับ รวมไปถึงศิลปินที่จะเข้ามาเสริมทัพในวงหมอลำเพชรลำเพลิน อาจจะมีมาเพิ่มเพิ่นว่านะครับ รอเบิ่งรอติดตามนะครับ แต่ละวงเพิ่นก็พัฒนาล่ะ รวมไปถึงเพชรลำเพลินพร้อมนะครับ มีการเสริมทัพ มีการพัฒนานะครับ เฮาก็ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจในฐานะ Fc นะครับ รอให้กำลังใจเพิ่นนะครับ รอเชียร์รอชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จ่าโอ๋คนโก้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้จ่าโอ๋คนโก้นะครับ มีเวลาว่างๆก็อาจจะอัดคลิปถ่ายคลิปไลฟ์แหน่นะครับ ไปตามแบบนี้แหละครับ แสดงความรู้สึกส่วนตัว อาจจะถ่ายคลิปที่หลากหลายออกไปนะครับ กับครอบครัวแหน่ คันไปหน้างานก็จะมีการถ่ายเกี่ยวกับหมอลำบ้างนะครับ เว้าถึงความเคลื่อนไหวบ้าง เว้าไปนำ ไลฟ์สดไปนำนะครับ เฮ็ดให้มันหลากหลายนะครับ เพื่อให้เป็นทางเลือกของแฟนคลับ Fc เฮาเนาะนะครับ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อย่าลืมเชียร์ให้กำลังใจ รอลุ้นรอเชียร์น้องๆทั้งห้าคนนะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีผู้ใดผู้หนึ่งที่แบบว่าเปรี้ยงป้างมาจากรายการนี้แน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ